ชีวิตดีๆของพลายคำน้อยกับพ่อโบ้ของเขา ช่วงนี้ชีวิตประจำวันของพลายคำน้อยมีเรื่องให้ตื่นเต้นอยู่เสมอครับ เพราะมีสมาชิกไปหาพลายคำน้อยเยอะมากเลยครับ เยอะมากจริงๆ สงสัยช่วงนี้เด็กๆใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับ ก็เลยพาลูกๆไปเที่ยวฉลองเปิดเทอม ขอแสดงความยินดีกับเด็กๆทุกคนด้วยนะครับ ห้องเรียนใหม่กับเพื่อนใหม่ และเรื่องราวใหม่ๆกำลังรออยู่และกำลังจะเกิดขึ้น ทำให้เราเนี่ยตื่นเต้นได้เสมอเลยนะครับ เด็กๆ ใช้ชีวิตในวัยเรียนให้มีความสุขนะครับ ทุกปีผ่านไป พลายคำน้อยก็ยังอยู่ที่บ้านหลังเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย พลายคำน้อยไม่มีเพื่อนเล่นเลยที่อยู่ในสายพันธุ์เดียวกัน ก็มีแต่มนุษย์อย่างเราๆนี่นะครับที่เป็นเพื่อนเล่นของพลายคำน้อย นั่นก็คือพ่อโบของเขาและก็พี่ภพครับ ซึ่งเขาทั้งสองทำหน้าที่เป็นผู้ดูแล เป็นเพื่อน เป็นพ่อของพลายคำน้อย พอจะทำให้พลายคำน้อยเนี่ยหายเหงาได้ และก็โชคดีอีกนะครับที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทราย เปิดให้เข้าเยี่ยมชมได้ จึงทำให้ปัจจุบันชีวิตของพลายคำน้อยเนี่ยมีสีสันสดใสมากขึ้น ผู้คนมากมายตั้งใจเดินทางไปหาพลายคำน้อย มีของฝากอย่างผลไม้ติดมือไปด้วยเสมอ พลายคำน้อยได้กินอิ่มทุกวันและก็ทุกมื้อ พลายคำน้อยมักโชว์ความสามารถให้ทุกคนที่ไปหาเขาได้ดูได้เห็นบ่อยๆ คอกของพลายคำน้อยตอนนี้เนี่ยมีแต่เสียงหัวเราะอย่างคนกันเองครับ มันคือเรื่องราวน่ารักที่เราทุกคนเนี่ยถ่ายทอดร่วมกันได้อย่างน่ารักที่สุดครับ เด็กน้อยตัวหนึ่งที่ต้องใช้ชีวิตโดดเดี่ยว แต่วันนี้เรื่องราวความเศร้าของเขามันพังทลายลงไปหมดแล้ว เหลือแต่ความสุข เพราะผู้คนต่างหยิบยื่นให้ และพร้อมที่จะพยายามช่วยเขาในทุกวัน วันนี้ยังไม่ได้เวลาที่สมาชิกจะเข้ามาในพื้นที่นะครับ พี่โบเลยหาใบไม้ใบไผ่หญ้าให้พลายคำน้อยเนี่ยกินเล่นไปก่อน และไม่ลืมที่จะซักซ้อมบทเรียนเพื่อจะโชว์ในทุกๆวันครับ ถ้าสมาชิกท่านใดอยากพบอยากเจอพลายคำน้อย ผ่านไปเมืองเพชรบุรีเมื่อไหร่ สามารถขับรถไปเยี่ยมไปหาพลายคำน้อยได้ทุกวันนะครับ ที่นั่นเขาฟรีค่าบริการนะครับ พลายคำน้อยกับเพื่อนๆเขารอทุกคนอยู่นะครับ ขอบคุณครับ